สวัสดีพี่น้องบงกช แชนแนล มื้อนี้มาผัดเป็ดกระเทียมป่าพี่น้อง ไปเก็บมานะคะ สู่พี่น้องกิน บ่ได้อัดคลิปโดนแล้ว คิดฮอดพี่น้องก็เลย มื้อนี้มาผัดเป็ดใส่กระเทียมป่า ข้าวกล่องพี่น้อง ฮ้อนๆ มาเด้อ มื้อนี้กินข้าวเจ้า อยู่ท้องมาน้อยยายบงกช มามาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำยายบงกช ผัดกระเทียมป่าใส่เป็ดพี่น้อง สิเป็นจั่งใดน้อ ยาวกว่าแก้วจุงมาอีกแล้ว อันนี้ก็ได้ พี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง โอ้ย <laughs> พี่น้องทั่วโลก มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำยายบงกช ผัดกระเทียม ผัดเป็ดใส่กระเทียมป่าพี่น้อง กระเทียมป่าไปเก็บมานั่นล่ะ คำแรกแหกหมานสู่พี่น้องกินเนาะ มา มา แซ่บๆ นำกัน แซ่บพี่น้อง พริกแกงผู้ซอยตำให้ ผู้ซอยเล็กน้อยตำให้ เป็ดจะง่ายๆ พี่น้อง กระเทียมป่า กระเทียมป่า เก็บมาแล้วต้องกินเนาะพี่น้องเนาะ ตัดครึ่งมันเลยยาวจังหน่อย ม้วนเข้า ม้วนเข้า คั้นส้มบ่ทันได้กินอยู่ ต้องได้หาตำบักหุ่งมาตำ มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาก่อน แซ่บๆ พี่น้อง อร่อยมาก ข้าวสามกษัตริย์ แซ่บอีหลีพี่น้อง กระเทียมป่า กระเทียมป่า ยายบงกชแอ็กซิเดนต์พี่น้อง มีเรื่องสิมารายงานตัว ไลฟ์สดผิดกติกา ยายก็เลยลบถิ่ม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็บ่ต้องแปลกใจ ยายลบออกแล้ว ซุมไลฟ์นั้นมันบ่ถืกกติกา ยายเลยลบถิ่ม สิเฮ็ดใหม่ มาชี้แจงให้พี่น้องฟัง บ่แม่นยายปิดช่องหรือยายยังอยู่คือเก่า บ่ได้ไปศึกษารายละเอียด เฮ็ดผิด <laughs> ก็เลยลบถิ่ม เลยมาชี้แจงสู่พี่น้องฟังว่า อยู่บ่อยู่คลิปไลฟ์สดหลายๆ ไปไสเบิด สิว่า สิสงสัย ยายนี่เฮ็ดหยังน้อ สิว่า ยายลบถิ่มพี่น้อง มันผิดระเบียบกติกา ยายบ่รู้จัก แซ่บอีหลีพี่น้อง แล้วก็นัว ชี้แจงเด้อพี่น้อง อย่าเฮ็ดผิดกติกา ยายก็เลยลบถิ่มมัน ซุมไลฟ์สดนะ ยายเฮ็ดใหม่ บัดนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้องฟังว่าเป็นหยังยายบงกช <laughs> ไลฟ์สดเหี่ยไปไสเบิด สิว่า มันผิดกติกา ยายเลยลบถิ่มแล้วสิเฮ็ดใหม่ ให้มันถืกกติกาเท่านี้ละ มื้อนี้ก็เลยมาชี้แจงพี่น้องฟัง ยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง แซ่บอีหลีมื้อนี้ผัดเป็ด อันกระเทียมป่านี่แซ่บคักขนาด อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย กล้องก็ยังมันอยู่ไกล